ผมว่า
เลิศว่าแบบนี้เนาะ ขูดเอาขูดเอาเลย
สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางแบบฟินแลนด์ กลับมาเจอกับน้องเมย์อีกแล้วจ้า วันนี้มีสาระดีๆมาฝากทุกคน ก่อนอื่นต้องฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เมย์ทำคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ เมื่อหลายวันก่อนเมย์มีโอกาสได้เจอกับคนงานไทยที่มาเก็บผลไม้ที่ฟินแลนด์นะ เก็บบลูเบอร์รี่ แล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยและทำการขออนุญาตในการถ่ายทำคลิปวิดีโอมาฝากคนที่กำลังอยากจะมาที่นี่ เพื่อเป็นประสบการณ์ก่อนที่จะมาให้ศึกษาดูดีๆก่อนนะว่ามันคือลำบากมากทุกคน อันนี้เมย์ได้พูดคุยกับคนงานจริงๆ เดี๋ยวคือจบจากที่เมย์พูดแล้วก็จะมีวิดีโอคนงานที่มาตักให้ดูเป็นตัวอย่าง เมย์ฝากให้ทุกคนแชร์วิดีโอนี้ไปให้เพื่อนๆที่คิดจะมาทำงานหรือเก็บผลไม้ที่ฟินแลนด์ดู เมย์ได้สัมภาษณ์อยู่2บริษัทนะ คือซึ่งแตกต่างกันนิดหน่อย บริษัทแรกก็จะเสียค่าใช้จ่าย 70,000 กว่าบาท ที่เดินทางมาที่นี่ ค่าอาหาร ค่าที่อยู่วันละ 20 ยูโร ส่วนค่าน้ำมันก็จะหารกันออก รถคันหนึ่งก็จะมาด้วยกันประมาณ 5 คน ส่วนบริษัทที่2จ่ายทั้งหมดเลยวางเงินตั้งแต่อยู่ที่เมืองไทย 20,000 บาท อันนี้เมย์ไม่แน่ใจว่าเป็นค่าวีซ่าหรือเปล่า แล้วก็จ่ายรวมทั้งหมด เป็นเงินจำนวน 4,000 กว่ายูโร ก็เกือบโอ้โหแสน แสนสี่ แสนห้านะ ลองเอาไปคูณ 38 ดู ตอนนี้ลดลงมาเหลือ 37 และก็เสียค่าใช้จ่ายวันละ 23 ยูโร เพื่อเป็นการค่าใช้จ่ายในการกิน การพัก บริษัทที่1 คือเก็บใครเก็บมัน อันนี้แล้วแต่ตกลงกัน คือเก็บใครเก็บมัน คือใครเก็บได้เยอะก็ได้เยอะ วันหนึ่งก็จะได้ประมาณ แล้วแต่ 50 80 100 กิโล และ 1 กิโล ขายได้ 1 ยูโรกับอีก 60 เซนต์วันหนึ่งก็ลองเอาไปคูณดู ถ้าได้ 80 กิโล ก็เอาไปคูณ 1.6 ดู ก็จะได้เงินเป็นยูโร แล้วก็เอาไปคูณ 38 ดู ส่วนบริษัทที่2 ก็คือแชร์กัน หมายถึงว่าเก็บรวมกันทั้งหมด แล้วก็มาหาร 5 สมมุติว่าวันนี้เก็บได้ 200 กิโล ก็หาร 5 ดู ก็จะได้จำนวนกิโลของตัวเอง แล้วก็เอาไปแบ่งกัน แต่ทางบริษัทจะซื้อในราคาที่ถูกกว่า คือ 1.4 ยูโร หมายถึง 1 กิโลขายได้แค่ 1 ยูโร 40 เซนต์ อันเนี้ยใครที่คิดจะมาก็ลองศึกษาหลายๆบริษัทดูข้อแตกต่างเมย์เอามาฝากนะ แล้วก็ จะให้ชมการเก็บบลูเบอร์รี่ วันนี้นั่งอยู่วิวสวยงามมาก แสงแดดอาจจะรบกวนนิดหน่อย ก็มาเก็บบลูเบอร์รี่เหมือนเคยจ้ะ ลองไปดูคลิปวิดีโอ ดู จากที่เมย์สัมภาษณ์พี่เขาบอกว่าปวดหลังเมื่อยลำบาก กว่าจะได้เงินมา คือไม่สนุกเลยนะทุกคน แล้วทำงานวันหนึ่งวันละ ลองนับดูอ่ะ คือออกจากบ้านตี 5แล้วก็บางทีเมย์เจอรถอ่ะ ตามถนนอ่ะก่อนตอนกลับบ้านอ่ะประมาณทุ่มครึ่งถึง2 ทุ่มก็ยังขับรถยังไม่ถึงแคมป์คนงานเลย นั่นหมายความว่าทำงานวันละกี่ชั่วโมงอ่ะ ก็คือออกจากแคมป์ประมาณตี 5ขับรถไปทำงานตี 5แล้วเลิกบางทีเมย์เห็น ยังเห็นรถคนงานตักผลไม้ประมาณ1 ทุ่มครึ่ง2 ทุ่มอยู่ตามท้องถนน ซึ่งนั่นหมายความว่าวันหนึ่งอ่ะจะทำงานกี่ชั่วโมงลองนับไปตี 5นะ ก็นับไป 6 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20โอ้โหทำงานวันหนึ่งอ่ะ10 กว่าชั่วโมงทุกคน ซึ่งแบบว่าโอ้โหหนักมาก แล้วก็ แล้วแต่นะว่าบางคนก็ได้เงินกลับไปที่บ้าน 100,000 200,000 300,000 400,000 600,000แล้วแต่ใครเก็บเก่ง แต่ก็ยังได้อยู่ แต่คือมันทำงานหลายชั่วโมงมาก ให้ทุกคนไปลองคิดทบทวนดูสำหรับใครที่อยากจะมาเก็บ ส่วนของเมย์คือเมย์อยู่ที่ฟินแลนด์ เมย์เก็บขายเฉพาะลูกค้าสำหรับฝรั่งโดยตรง เก็บได้มากได้น้อยก็คือ แล้วแต่เรามีลูกค้ามากเท่าไหร่ ก็คือไม่ได้เสียค่าตั๋วเครื่องบิน คือไม่จำเป็นต้องไปเก็บก็ได้ เพราะอยู่ที่นี่บางคนก็มีงานประจำ คือก็อาจจะไปเก็บแค่เป็นแค่งานอดิเรกนะ ก็เลยความแตกต่าง ไม่เหมือนกัน น้องเมย์ก็แอบไป ทดลองตักเนาะ การตักผลไม้ไม่เหมือนกัน เอาอย่างนี้แล้วกันไม่พูดมาก ให้ไปดูคลิปเลยจ้ะ โอเคไปแล้วนั่งบรรยากาศดีๆ อยู่ที่ป่าเหมือนเดิมจ้ะ ทุกวันวันนี้ออเดอร์10 ถัง 10 ถัง 10 ถัง ไปชมคลิปเลยจ้า
อันนี้คือรถขนผลไม้ พ่วงกับรถยนต์ของเราแบบนี้จ้ะ
ไป
อยู่โดนแล้วจ้ะ10 กว่าปีแล้ว
โอ้
เก็บตามออเดอร์ลูกค้าเขาสั่งมื้อละถังสองถังก็เก็บแล้วก็เลือกพร้อม
คือว่าหาคนงานมา จากหมองไม่เจ้ามา
มันบ่ได้มึงพี่มึงพี่ป๊าดเพียเพียเพีย เจ้ามาเลยมึงเนี่ย
เจ้าสิได้เงินดีเด้เจ้า
บ่อันมันบ่มีหม่องขายให้พวกเจ้า
จังเฒ่าแก่พวกผมกับคนไทยเด้ล่ะ ว่ามันฝรั่งเด้
จ้ามันบ่มีหม่อง นี่นี่หม่องนี้ไหม
ซุ่มเพิ่นเอาเพิ่นผมมา
เลิศว่าแบบนี้เนาะขูดเอาขูดเอาเลย โอ้เขา
เบิดแล้ว
เจ้าเข้างานตั้งแต่จากโมงก็
4 โมงแลง
ตี 5 บ่อันมายามมื้อเช้า
โอ้ยามมื้อเช้าก็ตี 5
ตี 5อ๋อ เลิก4 โมงแลง
ครับ
แล้วอันทุกคนเนี่ย
เอาแต่เฮาสิเลิกดอก
จ้ะเอามึงเนี่ย
2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็เลี้ยงของผู้
จ้ะ
สิเลิกดอก
แล้วมันได้ไผได้มันบ่บัดนี้เงิน
ได้ไผได้มันตัว
อ๋อสั่งของไผของมันน่ะติถุงกระสุงถุงปุ๋ยเจ้าอ่ะ โอ้ผู้ใดอันเก่งผู้ใดก็ได้หลายก็ได้หลาย
ผู้ใดเก่งผู้ใดก็ได้หลาย
มึงก็ขยะเจ้าแล้วเจ้าออกว่าตอนนั้นน่ะ
ฮะ
เอาออกว่านะขยะน่ะ
ออกเด้อซาออกครับ
ติ เดี๋ยวสิไปเบิ่งในถุงปุ๋ยเจ้าก่อนเป็นแบบใด
ก็สมกับปกแน่ยามนั้นเขาก็ฮ้อนออก
จ้ะจ้ะแล้วเวลาเขาสั่งนั่นเขายกถุงปุ๋ยสั่งเลย
บ่ใส่สาดคือกัน
อ๋อใส่ถาดคือกันอ๋อ
เขาก็ฮ้อน
แล้ววันนี้ไปกินข้าวใดบัดนี้พวกเจ้าพักอยู่แถวใด
นั่นแหละกินอยู่รถ ไปเรื่อย
เออไปเรื่อยไปเรื่อยบ่มีเราไปนอนใดบัดนี้นอนในรถติ
ว่าแล้วก็ไปนอนแคมป์หุ่นแล้ว
โอ้มีแคมป์คือกัน
บ้านเขาแก่หุ่นแล้ว
จ้ะอ๋อคนคน โอ้ม่วนแล้วแบบเนี้ย
ม่วนแล้ว
เออแบบข่อยบ่ได้กินดอก
โว้ยมากราด ว่าได้แล้ว
อันให้ลองเฮ็ดจากบาทได้บ่นี่มันเป็นจั่งใด
นะ เฮ็ดขนาดว่าลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ
เฮ็ด เอา 2 บาทก็พอเดี๋ยวไปหาหม่องหลายๆก่อนไหม
เอาจับนี่ตัว
เออจับนี่จับนี่โอเคโอ้สิติโอ้ยมันต้องใส่แฮงเติบตัวเนี่ย
ใส่แห้งตัวกดคอแข็งแข็งจด
ป๊าดมันก็บ่ไปคือเจ้าแช็ดๆแล้ว
<laughs> เจ้าตีเลิกเด้อ
โอ้บ่ได้กินดอกบ่ได้กิน
เตี้ย
ว้ายว่ามันเจ้าเฮ็ดง่ายๆโอ้ยว่ามันเจ้าเฮ็ดง่ายๆมันบ่ง่ายเด้อนี่
ก็คือต้นเนี่ย ง่ายแล้ว
โอ้มันต้องผู้ชายเฮ็ดเนาะข้อมือแข็งๆแช็ดๆจังซี่
ครับ นั่นละ เจ้าก็เฮ็ดหมากสะอาดได้คันเจ้าคอยเฮ็ดคอยดีก็โปะ
ถูกหน้าข่อยบ่น่ะเห็นบ่นั่นน่ะ
เห็น โอ้
โอ้ตาย บ่ได้กินน้ำเจ้าดอกเอ้ามีแต่ขยะพุ่นน่ะ
เอาวัน นั่นละดี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆอ่ะ
โอ้คนชัยภูมิบ้านเดียวกันโอ้เนี่ยถุงปุ๋ยแล้ว ถุงปุ๋ยแล้วนี่ โอ้มันจะเป็นแบบสะพายหลังนี่นะมีสะพายหลังแบบนี้จ้ะ นี่ได้ขยะโอ้แบบนี้ก็หนักแล้วเนาะหนักน้ำเนาะ นี่จะเอาสะพายหลังข้างหลัง ไปน้ำ นี่เป็นเหมือนกระเป๋าถุงปุ๋ย ใส่หมากไหมพูดแล้วอยู่ปุ่นคนนึง โอ้นั่นเจ้าก็สะพายตลอดสั้นเต็มแล้วก็เท คนงานไทยบ้านเฮาบ้านคนชัยภูมิว่าซั่นโอ้ยมันต้องเป็นผู้ชายเก็บมันจังข้อมือแข็ง
มันเป็นงานเบาเลยครับเบามันจะบอกไม่
แม่นจ้ะ
งานหนักเลย
โอ้ยมาหา
เจ้ามาทุกปีบ่
มาแล้วก็มา
อันแล้ววันนี้ตอนจบพวกเจ้าได้หลายบ่วันนี้ตอนจบนะ
ผู้ละแสนก็มี
จ้าจ้า3 เดือนมันบ่แสนนึงเนี่ย
72 มื้อ
72 มื้อบ่ถึง3 เดือน ก็ได้เงินแสนก็ดีกว่าบ้านเฮาด้วยเนาะ
ครับ120,000 130,000
โอ้แล้วแต่คน
แล้วแต่คนผู้80,000 90,000
ผู้80,000 90,000โอ้ยมวนน้ำเจ้าวะเพียโอ้ต้องเป็นผู้ชายมันจังสิเป็นแชทๆคือเจ้าโอ้เฮ็ดอย่างเร็วเลย เอ้ยเบิ่งเจ้ากับมันเด้อพ่อพ่อพ่อ ชวดชาติชวดชาติเลยโอ้ ข่อยลง YouTube บ่เป็นบ่เป็นหยังดอกเนาะลง
ตีตามไล่มันจ้ะ
YouTube อ่ะ
ครับ
บ่เป็นหยัง
ไม่มีหยังดอก
ก็เบิ่งเพราะว่าพวกเจ้าก็มาถือกฎหมายอหย่างเบิดทุกอย่างอะ เนี่ย แม่นเอออีหลีพวกเจ้าบ่มี YouTube เหรอเนาะบ่ได้ถ่ายทำติ
ไปท้ายเอาขึ้นผู้ใหญ่นั่นแล้วจังคล่อง
ติ บ่มักกระเป๋าหลังแล้วดอกคันดอก <laughs> บ่
งานหาแล้วเนาะ
กระเป๋าหลังใส่เต็มนี่หนักจักกิโลน่ะกระเป๋าหลังเจ้าน่ะ
คันเต็มนี่ก็50พุ่นแล้วครับ
โอ้50 โอ้
ดันขึ้นบ่บูขึ้นบ่แข็งแรง
เอาเจ้าสิแบกไปนำเรื่อยๆจังซี่ติ
อันนี้มาเต็มดอกเนี่ย
โอ้บ่เต็มบ่เต็มจ้ะ
คันใช้เต็มมันก็โอ้ย ดันบ่ไหวดอก ทางคนแข็งแรงไหวอยู่
จ้ะจ้ะ
ถ้ามาว่าใครใช้เต็มดอกบักดำใช้บักแดงได้เต็มอยู่
เบ้ยเจ้านี่ข้อมือแข็งพุ่น โอ้บ่แม่นมันอันมันฟงหนีครึ่งหนึง
ก็ แล้วแต่มันล่ะครับมัน
<laughs>
เขาแน่บ่เขาแน่บ่ครับ
เออเออเออคือขาดบ้านเฮาแล้วเนาะ
พยายาม พยายามจะให้มัน ออกแล้ว
เอออย่าให้มันออกว่าตีปากมันก็กว้างอยู่เด้น่ะ แล้วได้หลายปานใดเทปะเนี่ย
มันสิบ่ติดเป็ด
อืม
หกนี่ละจังมัน
อืม
เที่ยวมันเที่ยวติ่มนี่
จ้ะ เออ เจ้าก็ได้เงินแสนกลับบ้านแล้วติ
โอ้ย แต่ถ้าราคาครับราคา
กลับทุกปีจ้ะ
เจ้าอยู่ไกลบ่นี่ครับ
อยู่ไกลจ้ะ100 กว่ากิโลพุ่นน่ะ
ปัดตรง
อันตะกี้เคยอยู่อันอยู่หมู่บ้านนี่แต่ว่าอันมานั่นจ้ะอันย้ายไปอยู่หม่องอื่นก็เลยจำได้เนี่ยหม่องเนี่ยทั้งหลายเนี่ยเอาเจ้ามาเก็บหม่องนี้เบิ่งนะอู
เคยอ้ยู่นี่ก็เลยมาได้มาถึงจุดนี้
จ้ะมาจ้ะ แม่น เออปีนี้พวกเจ้าคือมาหลาแท้ตึกเทื่อคือมาเร็วอยู่
มันกะ มันเร็ว
หรือว่าไปป่าอื่นมาตั้งแต่มื้อใด
มาแต่วันที่19วันที่10 15 16ขึ้นเครื่อง
เอาก็พร้อมใหญ่ข่อยตัวน่ะเครื่องลำเดียวกันนั่นน่ะ
ลำเดียวกันละ
สีทีมสีเสียสีชมพูน่ะติ แม่นบ่แม่นทีมเสียสีชมพูบ่
วันที่16แต่
ลงเครื่องวันที่ 16แม่น
ครับ
เนี่ยมึงเนี่ยมึงนี่เจ้าจะไปเนี่ย
ถ้าปนกับฝรั่งมั้ง
มันน้ำเจ้า
โอ้ ก็รักษาถึงได้เงินตัว
เอาได้เงินแต่ว่ามันบ่มีหม่องขายหลายคือเจ้า แบบอันนี้ตามออเดอร์ เขาสั่ง นี่ นี่ ว้าย หม่องนี่แหม
นี่ นี่ ชาวบ้านสิ ให้หมู่บ้านสิ
อันนี้เขาไปเฮ็ดน้ำผลไม้แม่นบ่จ้ะ
โอ้ นี่เขาโรงงานเลยเหรอครับ
โรงงานเฮ็ดน้ำผลไม้บ่
โรงงานเขาซื้อจำขาย คนเอาไปขาย คนว่าขายทั่วประเทศเลยเหรอ ทั่วโลก
จ้ะ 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 สงสิไปเฮ็ดน้ำผลไม้เฮ็ดหยังล่ะ
กำลังว่าเขาแก้ว่าแต่ว่า เขาก็ว่ามันสิตีมั่ว ตีสวนก็บ่เข้าเด้
จ้ะ จ้ะ ต้องตามมันล้มไปทางใดก็ตีทางนั้น โอ้ ตามติดชีวิตเราเพีย โอ้ เจ้ามาทุกปีบ่
มาทุกปีแล้วครับ
โอ้ เจ้าก็ฮู้เบิดแล้วเนาะ สัมพอเฮ็ดคล่องละ อย่างเร็วเลยเราเฮ็ดพุ้นน่ะ กวาดไปเบิดปานนั้น
มันสิบ่ไหวแล้ว มันสิสู้ไหวบ่ เดี๋ยว
เดี๋ยว อย่างเร็วเลยแม่ จังว่าสิรอให้เจ้าเทให้เบิ่ง มันสิเป็นจั่งใด เทให้เบิ่งแหน่ ก่อนสิเทเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
เทเขาก็เรียกจังน้อย
เออ เรียกขี้หญ้าออกก่อน
มันก็ เฮาเทียบพอรถเฮาเท
โอ้ ก็ได้หลายอยู่เด้นะพุ้นน่ะ โอ้ หมากไม้หมากใหญ่เลยอะ
เทเข่งเขาก็ฮ้อนอีกเทื่อนึง
จ้ะ เออ
ฮ้อนออกเทื่อนึง
บัดนี้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ จังหวะเทต้องเอาออกกระเป๋าออกบ่ หรือว่าเท
เดี๋ยว
โอ้ ต้องมาเทนี่
ตีวนก่อนแล้ว
โอ้ แต่เจ้าพายไปซื่อๆ เนี่ย
อันนี้ก็พายไว้ ฝนตกกันฝนซื่อๆ แล้ว
<laughs> โอ้ย มันน้ำเจ้า
เอามาเด้
ไปเฮงๆ ปีนี้สิได้เงินแสนอยู่ดอกเจ้าอะ เบิ่งเฮ็ดคล่องขนาดเลย
วางพื้นที่ดอก
ไปๆ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ